เร็วมาก
เพราะตัวนี้มันจะก่อนเสมอเนาะก่อนจะสร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยอวิชชามันจะคอยปั๊บขึ้นมาตรงนี้เลย
ใช่ ใช่
นี่แหละเราไม่เกิดปัญญาตรงนี้ใช่ไหมคุณจิ๊บ
ใช่ใช่
เอาคุณจิ๊บต่อ
ทีนี้พอมันตัวนี้พอเวลาพอมีอวิชชาปุ๊บมันจะวิ่งลงมาตรงนี้อ่ะรู้ตัวนี้จะเป็นตัณหามันจะเป็นถูกดิดเหมือนกับแรงดึงดูดอ่ะดูดน้ำรูปกับรูปปั๊บแล้วมันก็ลากลงมาเป็นอุปทานตรงเนี้ยเสี้ยวเร็วยิ่งกว่าแสงอ่ะมันเร็วมากแต่ทีนี้ถ้าตำแหน่งเนี้ยมันเข้าใจตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะ มันอยู่กับสิ่งนี้อยู่แล้วมันเป็นสิ่งนี้อยู่แล้วอ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
มันจะเหลือแค่ใช้งาน
สวัสดีครับคุณจิ๊บครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ
มันจะเหลือแค่ใช้งานพอใช้งานแล้วก็ดับไปใช้งานแล้วก็ดับไปใช้งานแล้วก็ดับไปทีนี้ไอตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยเอา
ดันมาวันนี้อาจารย์ไม่อยู่พรุ่งนี้
เปลือกอวิชชาเริ่มถูก
ไม่เป็นไรครับ
คุณจิ๊บอยู่
กระเทาะ
ครับ
เปลือกอวิชชาเริ่มถูกกระเทาะพอเริ่มถูกกระเทาะทีเนี้ยมันก็เรียกว่าเดินมรรคไปเลยมันจะเป็นมรรคโดยปริยายไปเลยแต่ทีเนี้ย
มันจะเห็นการเกิดดับของตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่ตัวเนี้ยเลยเรียกว่าตรงเนี้ยคือขั้นตอนการเดินมรรคแล้วมรรคแบบเนี้ยมันจะไม่เอาไปเก็บ พอรู้ระดับรู้ระดับรู้ระดับมันจะไม่เอาไปเก็บเป็นอาสวะ
แค่อาศัยใช้อ่ะ
แล้วทีนี้
ถ้าตัวไหนไม่ใช้ก็เกิดดับเหมือนเดิม
ใช่แต่ทีนี้อาสวะคนสำหรับคนที่เดินมรรคแต่อาสวะยังมีอยู่นะตอนเนี้ยมันเดินมรรคเป็นแล้วมันไม่เก็บของใหม่เข้าไปแต่ของเก่าที่มันมีอยู่เนี่ยพอมันวับขึ้นมาเหมือนกับพยับแดดเหมือนกับเงาที่มันตามมาที่มันมาตามมารู้ทีหลังมันจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติแล้วมันจะเห็นอ๋อไอ้ตัวนี้มันจะเห็นอาสวะมันวับขึ้นมามันเห็นปุ๊บมันทำลายตัวนั้นเลยมันจะทำลายของภายในทันทีเลย ไอ้ภายนอกมันไม่เก็บเข้ามาแล้วแต่ภายในมันยังมีอยู่ แต่มันรอจังหวะที่ว่า
เรา เราจะหลุดลงไปข้างล่างได้ไหมอะพี่จิ๊บ
ได้ก็ได้ตลอดก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า
อืม อ่าเออมันรู้ใช่
มันรู้ไปเลยใช่ป่ะมันรู้เสร็จแล้วทีตอนหลังมันจะมีตัวนึงที่ตามมาทีหลังที่มันเหมือนเงาที่บอกเนี่ยเรารู้เนาะอ๋อมันอย่างนี้อย่างนี้ที่มันเรียบเรียงอ่ะ
อ่า เราเก่งเว้ยอะไรเงี้ย อ่าอ่าอ่า
ไอตัวนั้นแหละคือตัวอวิชชามันเป็นตัวที่เป็นตัณหา
มันจะมาทีหลังมากำกับ
ที่มันลากมา
รู้ตัวแรกไม่มีใครกำกับ
ซึ่งตัวนี้เอาจริงๆรู้ตัวนี้ตัวใช้งานเนี่ยเร็วเร็วเร็วกว่าแสงด้วยถ้ามันเข้าใจเป็นปัญญามันเร็วมากเลยนะแต่ไอตัวประธานไอตัวที่เป็นอวิชชาต่อให้มันเร็วยังไงมันก็ช้ากว่าธรรมชาติอยู่ดีธรรมชาติเกิดดับไปแล้วนะแต่อันนี้ลากมาเป็นทีหลังว่าโอ๊ยทำไมไม่ทันเนาะ
ถูกมัน จะมากำกับทีหลัง
ทำไมไม่ทันเนาะไม่ทันสิก็ไอตัวธรรมชาติมันไม่ใช่มึงมึงอะคือตัวไม่ธรรมชาติมึงคือตัวอวิชชาแล้ว
มันพยายามจะไม่ปล่อยตัวนั้นใช่ไหมล่ะมันพยายามตามจับตัวนั้น
ใช่แล้วมึงช้า มึงอะช้ากว่าธรรมชาติเสมอ
ตามจับธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นไปอยู่กับธรรมชาติไปเลยคือใช้ธรรมชาติใช้ไปเลยแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันจะเห็นชัดเพราะมันจะช้ากว่า พอช้ากว่านี่คือเท่ากับว่ามรรคนี่คือสมบูรณ์แล้วนะเพราะมันทำลายตัวนี้แล้วเพราะว่าเมื่อเห็นตัวนี้ปรากฏขึ้นมาแสดงว่าไอ้ธรรมชาติเนี่ยคือมันเข้าสู่การเป็นธรรมชาติไปแล้วอ่ะ
แต่ต้อง พูดถึงตรงเนี้ยต้องเห็นต้องมีตัวนี้ก่อน ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยมันจะไปอยู่กับธรรมชาติไม่ได้มันจะเหมือนการ ไปมีตัวตนไปอยู่ตรงนั้นอีกมันจะทำลายวิชาไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจตรงพุทธะก่อนสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่ปรุงไม่แต่ง ตรงเนี้ยจะเป็นตัววิหารธรรมที่เราจะเกิดองค์ธรรมชาติที่เราจะใช้ตัวนี้แบบ มันมีวิหารธรรมโดยที่เราจะ มันมีญาณอะตรงนี้มันจะเป็นญาณ
ส่วนใหญ่มันไม่ได้เริ่มต้นตรงนี้มันมาอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วมันก็เป็นตัณหาอย่างนี้หมดเลยแล้วมันก็ลากลงมามีกูรู้แล้วก็พยายามที่จะวางรู้วางตัวรู้มันก็เลยเนี่ยมันผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วไงรู้ก็เป็นมันเป็นมันตลอดแล้วเลยต้องรักษาตัวรู้ธาตุรู้รู้ไว้ แล้วก็พอเกิดอะไรขึ้นมาก็รู้กลับมารู้ตัวอีเนี่ยอีนี่คือรู้ที่เป็นของตัณหาหมดเลย
เข้าใจว่ารู้ตัวนั้นเป็นธรรมชาติด้วย เข้าใจว่าต้องรู้แต่ธรรมชาติแบบนี้แต่ในหัวมึงมันคิดเอาหมดเลยมึงยังไม่เกิดสภาวะพุทธะขึ้นมา
มันหลงผิดหมดเลยแล้วครูบาอาจารย์ใหญ่อะไรทั้งหลายก็เป็นตัวเนี้ยตัวนี้หมดเลยอ่ะ มันก็เลยเข้าไม่สามารถเข้าถึงธรรมชาติแล้วก็ไม่เห็นการเกิดดับที่แท้จริงของธรรมชาติ
พวกสายวิปัสสนาหรอกเป็นแบบเนี้ย ถ้าไอ้พวกวิสายดูลมดูหาอะไรน่ะปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อยหลงตัวนี้หนักเข้าไปอีกสร้างกรรมให้กับตัวเนี้ย ส่วนใหญ่พวกสายวิปัสสนาจะสอนเรื่องธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมความคิดเนี่ยเอาตัวรู้ตัวนี้มาสอนทั้งนั้นเนี่ย ถูกไหมล่ะ
อย่างนั้นเวลาการพูดหรือการคิดแล้วออกไปเนี่ยมันจะช้ากว่าปกติไหมพี่จิ๊บ
ก็เมื่อกี้ตอนนี้มันพูดไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันพูดไปเลยใช่ไหมแล้วมันดับแล้วยัง
ดับแล้ว
มันดับไปเลยใช่ป่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดการกระบวนการทบทวนอะที่มันเอ๊ะอย่างนั้นไหมอย่างนี้ไหมไอตัวสงสัยเนี่ยมันลากลงมาแล้ว
เมื่อกี้มันสงสัยใช่ไหม ที่แล้วถึงถามใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละไอตัวนั้นแหละ
เนี่ยมันลากลงมาแล้ว
นั่นแหละที่ว่ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยใช่ไหม
มันไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างคุณสงสัยเลยว่ามันอยู่ข้างล่าง อันนี้มันกำลังตามเข้าใจตัวสงสัยมันก็เลยมาสงสัยต่อไอ้ตัวที่มันจะสงสัยต่อนั่นแหละคือตัวอวิชชาตัวกิเลสคุณต้องไปเห็นตัวนั้น อย่าตามไง อ๋อเมื่อกี้มันแวบไปเลยอาจารย์ มันจะแวบแล้วมันจะถามแต่มันอุบปากไว้มันไม่กล้าถาม
มันไม่ได้ใช้งานใช่ไหม มันไม่ได้ใช้งานใช่ไหมไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
มันไม่ใช้งานโดยธรรมชาติใช่
นี่แหละมันคือตัวนี้ไง
มันเหมือนกับเราตั้งใจที่จะ
ตั้งใจอยากจะรู้มันมีตัณหามันอยากรู้
นั่นแหละตัวนั้นแหละ คุณต้องปัญญามันถอยมาอีก ปัญญาที่แท้จริงอ่ะมันไม่เอาความหมายมันอยู่ก่อนความหมายอยู่การให้ค่าเสมอนั่นคือปัญญาแต่เมื่อไหร่มันให้ค่ามันปรุงไปแล้วเนี่ยมันเป็นสัญญามันเป็นอวิชชาทั้งนั้นมันอยากรู้รู้แล้วก็มันก็เข้าใจแต่เดี๋ยวมันก็สงสัยอีก
แต่ไอตัวใช้งานรู้ตัวใช้รู้เนี่ยมันทิ้งรู้เลยมันไม่อยากรู้อะไรเลยมันทิ้งตลอดเลยดับตลอดดับตลอดแต่อีเนี่ยเกาะรู้ตลอดเกาะรู้อยากรู้ตลอด
เนี่ยคือแกเนี่ยพอความคิดมันมามันรู้แล้วใช่ไหมมันเกิดตัณหาสงสัยต่อนั่น
ลากลงมา
แทนที่รู้ตัวนี้ดับแล้วจบไปแล้ว แล้วเกิดตัณหาสงสัยต่ออยากถามอยากรู้ต่อแค่นั้นเองแต่รู้ตัวแรกที่มันแวบขึ้นมาเนี่ยมันดับไปแล้ว ทีเนี้ยมันดับไปแล้วแต่คุณสงสัยต่อคือคุณคิดไปแล้วว่าอ๋อมันดับไปแล้วนะแต่คุณเกิดตัณหาทีหลัง ไอตัว อวิชชามันตามมาเพื่อจะจับเพื่อจะหาความหมายต่อเกิดทีหลังมันไม่ดับตรงนั้นนั่นแหละมันก็เลยสงสัย
มันเป็นแรงดึงดูดไง
ตัววิชาจะขึ้นมาสงสัยหรือว่าเข้าใจพอเขาอธิบายไป
ก็
มันก็เข้าใจนั่นแหละหลงหมดเลย
มันติดนึบติดนึบติดนึบแล้วก็เอามาเป็นมันหมดเลย
เออ จริงๆไม่มีอะไรพวกนี้เป็นมายาหมดเลย หลอกให้เราสงสัยเกิดตัณหาอยากจะรู้พอก็ตอบมาถูกใจเข้าใจก็เป็นตัณหาพอใจ แล้วก็สงสัยก็พอใจสงสัยพอใจอย่างนั้นอ่ะ
ตรงเนี้ยพอมันปรากฏขึ้นมาเป็นรู้ปั๊บเนี่ยนะถ้าธรรมชาติของมันน่ะรูปนามอ่ะมันปั๊บมันตีปันแป๊บนึงแล้วมันก็แยกออกจากกันเลยรูปนามตัวใช้งานนะตีปั๊บแล้วก็ดับเลยตีปั๊บแล้วก็ดับเลยแต่ไอตัวเนี้ยมันตีปั๊บแล้วมันก็ลากลงมาเลยตีก็มันยังเป็นคู่ของมันอยู่นะมันเป็นตัวมันเลยมันถึงมีการรวมตัวไงมันไม่ปล่อยกลับตามธรรมชาติไงแต่ถึงมันไม่ปล่อยกลับตามธรรมชาติไงมันรู้ยังไงสักพักนึงมันก็ต้องดับอยู่ดีเพราะธรรมชาติของมันต้องดับ
คือมันจะสร้างความรู้ไว้อะนะสมมุติเหมือนสร้างวิชาตัวที่ตัวความรู้ไว้อีกไหมพอมันมีเกิดปัญหาพอมันรู้มันก็มาเก็บเป็นสัญญาไว้ แล้วก็ส่งไปหาตัวรู้ตัวเนี้ย ส่งไปหาตัวรู้ตัวเนี้ยพอที่จริงอะรู้แล้วมันดับรู้แล้วมันดับตัวเนี้ยแต่มันเกิดตัณหาต่อ เกิดความสงสัยเกิดอยากถามเพื่อจะเข้าใจพอเข้าใจมันเอามาลงไว้ในสัญญาแล้วมันก็เอามาปรุงต่ออยากรู้ต่อมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยตลอด
สมมติแล้วก็อย่าไปถามเลยนะครับ
เฮ้
สมมติก็อย่าไปถาม
ไม่สมมติมันเห็นการกระบวนการปรุงแต่งว่ามันดับอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้ที่คุณคิดขึ้นมามันดับทุกขณะแหละ
ครับ
ที่คุณปรุงขึ้นมาน่ะแต่คุณมีตัณหาต่อแค่นั้นเอง
ครับ
คุณเลยไม่เห็นมันเกิดดับ คือไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระที่เลยป้ายแต่คุณเข้าใจไหม
มันแค่อาศัยใช้งานตัวนี้ธรรมชาติมันจะดับในตัวมันเอง
แต่ความจริงคือแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวแปรงไปลบกระดานกูหิวข้าวเดี๋ยวไปทำอะไรกินนี่คือความจริง ไอ้เนี่ยมันไม่มีทุกข์กับเราคือเราเกิดขึ้นมาเราก็ใช้เลยแต่ไอ้สภาวะมันทำให้เราทุกข์ให้เราวนอยู่กับธรรมะนั่นน่ะ
จริงๆธรรมะตรงนี้มันกาออกไปเลยมันไม่ต้องรู้อะไรเลยอ่ะมันไม่ต้องรู้อะไรเพราะไอ้สิ่งที่รู้มามันไม่ใช่สิ่งนี้ มันคนละเรื่องเลยกับที่เกี่ยว
แรกๆอ่ะแรกๆ
ที่โยนกล้วยอ่ะคนละเรื่องกันเลย
ครับ
แรกๆที่ผมชี้ตอนแรกอ่ะ คุณสงสัยอะไรไหมตอนนั้น แรกๆตัวแรกเลยที่มันไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่ง นั่นแหละมันไม่มีความสงสัยหรือไม่มีความเข้าใจอะไร ตัวนั้นคือของจริงทีนี้ขบวนการจะ <laughs> ไอ้นี่จะปรากฏขึ้นแล้วก็ดับไปแต่มันมีตัณหาต่อใช่ไหมมันไม่เข้าใจสักที
ตรงนี้ที่อาจารย์ใช้คำว่ามันแย่งยานกันไงถ้ามันเป็นของธรรมชาติมันดับไปเลยที่แต่นี้มันพยายามจะมาแย่งยานอยู่ตลอด
มันไม่ยอมดับอ่ะมันพยายามจะสร้างขึ้นมาอีกสร้างความรู้ขึ้นมาอีก
แย่งตัวรู้มาเป็นมันมาเป็นมัน
คือไอ้รู้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดดับแต่มันเป็นด้วยมันเป็นมิตินะมันเป็นตัวตนเป็นอวิชชามันเลยจะสร้างรู้ตลอดมันจะเกิดตัณหาสร้างรู้ตลอด สร้างให้ความรู้ตลอดสร้างความรู้ตลอดแล้วก็มาวนมาปรุงมาวนมาปรุง
ดึงดึงดึงลงมาลงมา
มันไม่เป็นปัญญาสักทีปัญญามันอยู่ตรงนี้
นี่ไงมันเลยครบองค์เลยไงนี่ตรงนี้อวิชชาตัณหาอุปทานลงมาครบองค์เลย
นี่แหละเหตุปัจจัยมันอยู่ตรงนี้ต่อให้เราถามขนาดไหนอ่ะยิ่งสร้างความรู้พอกพูนสร้างความรู้พอกพูนเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นกิเลส มันเป็นไปกระบวนการปรุงแต่งมันเก็บ แล้วจบไหมล่ะ มันก็เอาตัวนี้แหละมาปรุงต่อเห็นไหมทุกครั้ง มันเลยไม่จบสักทีเพราะมันไม่เป็นปัญญาสักทีมันเป็นแต่สัญญารู้แล้วก็เกิดตัณหาอุปทานเก็บสัญญาขึ้นมาไว้แล้วก็มาปรุงต่อ พอเข้าใจปั๊บเอามาเก็บไว้ แล้วทีนี้มันเอาตัวใหม่ออกมาถามต่อวนเป็นสากกระเบือเหมือนกันนะ มันสากกระเบือไหมมันวนเหมือนใน เหมือนงูกินหางอ่ะ
สักกระเบือ
ไม่ใช่สากกระเบือนะ มันวนเหมือนขอบโอ่งหรือขอบคกอ่ะ แล้วไม่อยากให้มันวนรู้ไหมวิธีทำ สากเราอ่ะที่ตำคกอยู่ใช่ไหมแต่ทุบคกให้แตก มันเลยไม่มีขอบคก มัน <laughs> เลยวนไม่ได้ นั่นแหละแค่นั้นเอง ไอ้แรกๆไอ้ ที่ผมกำลังชี้ให้เนี่ยใช่แล้วแต่นี่อธิบายเพื่อจะไม่หลงอย่าไปอยากมันจะเกิดตัณหาทีหลังเมื่อคุณถามคุณไม่เห็นตัณหาตัวเอง
มันจะชัดว่าจะใช้หรือจะเก็บจะใช้หรือจะเก็บเนี่ยจริงๆมันใช้งานตลอดเลยมันไม่
ไอ้สิ่งที่คุณจะถามใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่รู้อะไร
มันสงสัยขึ้นมา คือด้วยความที่ว่าไอ้ตัวนี้มันมีรูปนามตลอดนะไอ้ตัวอวิชชานั่นน่ะคือพอมันสอนที่จบสอนที่จบมันไม่ยอมจบเพราะมันไม่เป็นปัญญาตัวนี้มาทำลายมัน คือมันก็เลยมันจะจบได้ไงมันมีอยู่มันก็คิดปรุงมันก็เกิดตัณหาอยู่นั่นน่ะเพื่อจะถามต่อเพื่อจะถามต่อเพื่อจะเอาอ่ะพอสมใจอยากพอใจถูกใจมันก็ดีใจฟูไปชั่วคราวเดี๋ยวก็ปรุงแต่งต่อใช่ไหมมันเลยชอบคนพูดดีๆอธิบายดีๆถ้าอาจารย์นี่บอกมึงจะคิดตามเหี้ยอะไร พวกมึงก็หลงอยู่นั่นแหละปรุงอยู่นั่นแหละ เอาทำไมต้องพูดจาอย่างเงี้ยไอสัตว์ไอชาติหมาอย่างเงี้ยมันปรุงไปเรื่อยเอาทีนี้พออาจารย์นี่ไปเอากูไม่เอาแล้วกูไม่คุยกับมึงแล้วเป็นไหม ไปทำไมเป็นผู้รู้ทำไมพูดจามึงก็ยังไม่เห็นจิตใจมึงอยู่นั่นแต่กระแทกเข้าไปขนาดนี้ โอ้เมื่อกี้อาจารย์นี่พูดเล่นโอ้ชอบอย่างนี้ขอโทษนะกราบตีนก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอภัยให้อาจารย์วิทย์ <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย มันต้องการความพอใจใช่ไหมคุณจิ๊บต้องการคนที่พูดถูกใจที่มันจำได้โอ้เนี่ยเราต้องเข้าใจสิไม่อธิบายอย่างนั้นอย่างนี้กูจะอธิบายทำเหี้ยอะไรแม่งอธิบายมันก็ไปเก็บไว้อยู่อะเก็บไว้มันก็เป็นสัญญามันก็เป็นความรู้เดี๋ยวมันก็มาปรุงต่อมึงจะจบไหมล่ะ
ก็พุทธเจ้าบอกแล้วว่าเดิมทีอ่ะทุกอย่างมันเป็นอนัตตาอนัตตา
คลิปนี้จะออกอากาศนั่นเนี่ยถึงกล้าพูดอย่างเงี้ย
อนัตตาอนัตตาตรงนี้คือมันไม่มีอะไรมาก่อนแต่มันมีอยู่แต่ทีนี้พอมันปรากฏขึ้นมามันปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันก็พร้อมที่จะกลับไปเป็นตัวเดิมเป็น
คำว่ามีอยู่เนี่ยไม่ใช่ตรงนี้
อืม
มันมีอยู่ตัวนี้
อืม
อันนี้มันไม่มีอะไรพุทธเจ้าบอกอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณไม่มีอะไรแต่มันมีอยู่คือมีตัวนี้ปรากฏเกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับอยู่ตลอด แล้วเราติดข้องอยู่ในนี้ตลอด
แล้วพุทธ
ทั้งชีวิต
เจ้าก็บอกแล้วว่าตัวนี้มันเป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตัวนี้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยตรงนี้คือแช่รู้ใช้งานอย่างเดียวแล้วดับไปปล่อยดับปล่อยดับปล่อยดับ
พอเรามาอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งชีวิตพุทธเจ้าท่านจับพลิกมาเห็นตรงนี้ว่ามันไม่มี แล้วให้เกิดปัญญาตรงนี้เพื่อจะหลุดออกจากสภาวะตรงนี้แค่นั้นเอง
เพิ่งเห็นสภาวะนี้ชัดว่าตรงนี้มัน
เพราะเมื่อก่อนมันมีแต่เราอยู่ในเนี้ย
แค่ใช้งานแล้วดับไปแค่นี้
เนี่ยนี่ก็เลยชัดว่าอนัตตานี่ไม่ใช่ไม่มีตัวตนคือมีแต่ไม่มี
มันมีแต่มันไม่มี
คือไม่มี
มันไม่มี
ไม่มีแต่มีเกิดดับตลอด แต่เราหลงอยู่ในนี้มันเลยมีตัวตนพอเราไม่เป็นปัญญาตรงนี้สักทีเราไม่หลงด้วยปัญญาสักทีมันไม่เข้าใจพอมันไม่มีอะไรมันเดินต่อไม่ได้ ถูกไหมมันงงมันตื้อแต่มันไม่เป็นปัญญาถ้าเป็นปัญญามันสว่างทันทีมันก็เลยรู้ว่าเอากูหลงอยู่ในนี้หมดเลย แค่นั้นแหละทีนี้ก็เกิดกระบวนการทำลายเดินมรรคต่อกวาดเรียบกวาดเรียบอวิชชาที่มันครอบตัวนี้ให้มันเกลี้ยงคือตอนนี้มันรู้แล้วแต่วิชามันไปไม่หมดเราก็ต้องกวาด กวาดอุปนิสัยมรรคต้องสมบูรณ์แค่นั้นเอง
มรรคก็คือมรรคตอนนี้ตัวนี้จะเป็นมรรคที่ว่ามันไม่เก็บของใหม่เข้ามาแต่มันจะทำลายของเก่าที่มันเคยสะ
ล้างอาสวะ
ล้างออกไป
เขาเรียกว่าล้างอาสวะ
ให้สมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในมันก็จะล้างออกไปหมดของใหม่ก็ไม่
เคลียร์จนหมด
ของเก่าก็เอาออก
อาสวะทั้งหมดเลย แต่ไอ้นิสัยใจคออะไรเหมือนเดิม มันหมดการกระทำในส่วนของขันธ์แล้วใช่ไหมมันเป็นธรรมชาติที่เราจริตของเราเป็นแบบนี้แต่มันเพียงล้างอาสวะภายใน แต่ไอ้นิสัยใจคอที่มันเคยพูดเคยผงผางอะไรมันก็เป็นเหมือนเดิมหลวงตามหาบัวบรรลุธรรมก็ยังด่าคนเหมือนเดิมนั่นนะ เขาผ่านมาให้ก็ยังโยนทิ้งนู่นนะ ไม่เห็นเหรอ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
แต่คนมันไปติด
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
มันคนมันไปติดสมมุติตรงนั้นแค่นั้นเองมันไม่เข้าใจว่านามธรรมกับรูปธรรม มันจะให้ถูกใจตาที่มันเห็นน่ะถูกใจหูที่มันได้ยินแค่นั้นแหละ มันไม่เข้าใจว่าเขาทำลายสังโยชน์ทำลายเอา อวิชชาตัวในนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่มึงเห็น แค่นั้นแหละมันก็เลยไปติดสมมุติว่าจะทำไมเป็นอาจารย์พูดจาอย่างนั้นอย่างนี้เที่ยวด่าคนเที่ยวพูดจาไม่เพราะที่หลวงตามหาบัวมึงไปด่าเขาไอ้เหี้ย ใช่ไหม
มันกลัวบาป
พอใส่เป็นผ้า แค่นั้นแหละ ก็เลยหลงเขาพูดนะมึงไม่เห็นตัวเองเหรอ ถูกไหมล่ะเขาพูดนะ ผมแค่พูดออกจากทีวีแหละเวลาผมไม่ออกทีวีผมพูดดีๆนะ จริงๆแล้วเวลาผมคุยกับคุณจิ๊บผมคานไปหาคุณจิ๊บเนาะ คานสี่ขาไปอ่ะ แล้วก็ยกมือไหว้ก่อนคุณจิ๊บ ขออนุญาตให้อาจารย์คุยด้วยนะแต่ถ้าในคลิปผมต้องนั่งสูงเลยเนี่ยตอนนี้ในคลิปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นั่งสูงกว่ายืนสูงกว่าเลย แต่ถ้าไม่มีคลิปนะผมต้องคานกราบเท้าไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมวะชุ เห็นไหมล่ะ เนี่ย คนเราเนี่ยมันไม่ยึดบ้าบออะไรนักหนา จบแล้วนะ